ส่งสัญญาณการปล่อยม้าได้ยกขึ้น จะปล่อยแล้วครับ มาออกแล้ว โกเดโบเป็นตัวนำทองพนมติดตามที่2ฟรีแมนที่3มงคลประชาเริ่มแรงขึ้นไปเป็นตัวนำมงคลประชาเป็นตัวนำ8ดาวติดตามที่2ทองพนมที่3แสงคำลือที่4ฟรีแมนที่5ถัดไปโกเดนโบ กาดาดี8ดาวเป็นตัวนำมงคลประชาติดตามที่2ทองพนมที่3แสงคำลือที่4โกเดโบที่5ที่โค้งไป3 8ดาวยังเป็นตัวนำมงคลประชาติดตามที่2ทองพนมที่3แสงคำลือที่4โกเดโบที่5โค้งไป2ออกทางตรง8ดาวยังเป็นตัวนำ8ดาวยังคงนำอยู่มงคลประชาติดตามที่2 8ดาวยังเป็นตัวนำมงคลประชาติดตามที่2 8ดาวยังคงอยู่มงคลประชาติดตามที่2แสงคำลือที่3โกเดโบที่4 8ดาวยังเป็นตัวนำมงคลประชาติดตาม2 8ดาวเป็นตัวนำมงคลประชาที่2โกเดโบที่3